ทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ายกาวิละจังหวัดเชียงใหม่นะคะเรียกกลุ่มนักวิชาการเข้าพบโดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวค่ะแต่ว่าเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นการเรียกให้รับทราบข้อกล่าวหากรณีการจัดกิจกรรมในมหาวิทยาลัยค่ะ ศาสตราจารย์อรรถจักรสัตยานุรักษ์อาจารย์สาขาวิชาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และรองศาสตราจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ถูกทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ค่ายกาวิละเรียกตัวเข้าพบในค่ายทหารและไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพและทำข่าวนะคะ เบื้องต้นศาสตราจารย์อรรถจักรระบุว่าไม่ทราบสาเหตุแต่อาจเป็นการเรียกไปรับทราบหรือว่าแจ้งข้อกล่าวหากรณีจัดกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่ามหาวิทยาลัยไม่ใช่ค่ายทหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาศาสตราจารย์อรรถจักรพร้อมด้วยกลุ่มนักวิชาการมหาวิทยาลัยเที่ยงคืนรวม ห้า คนร่วมแถลงการที่ใช้ชื่อว่ามหาวิทยาลัยไม่ใช่ค่ายทหารที่โรงแรมไอบิสไตน์อำเภอเมืองเชียงใหม่ โดยมีกลุ่มสนับสนุนจำนวนหนึ่งร่วมให้กำลังใจ จากนั้นนะคะถูกพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรช้างเผือกออกหมายเรียกและแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันมั่วสุมหรือว่าชุมนุมทางการเมืองตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไปเพราะว่าฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคสช.จากนั้นอาจารย์ทั้ง ห้า คนก็พบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกและถูกปล่อยตัวโดยไม่ต้องยื่นประกันตัวแต่อย่างใดค่ะ